เผยโฉมอภิรักษ์ ซี อี โอ Forex ทรี ดี เมื่อ สิบสาม ปีก่อน กรรชัยลั่นผู้มาก่อนกาล สัมภาษณ์โจร ลามไม่หยุดครับสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ที่ยังคงเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่นักแสดงสาวชื่อดังอย่างพิงกี้สาวิกาชัยเดชนั้น ถูกคุมตัวในเรือนจำ หลังพบหลักฐานมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ต่อมามีการเปิดเผยรายชื่อคนในวงการบันเทิง ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาอย่างต่อเนื่อง โดย Forex ทรี ดี นั้นเป็นรูปแบบการระดมทุน โดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่างๆ และจะเสนอให้ผลตอบแทนในอัตราร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของเงินผลกำไรที่ได้จากการนำไปลงทุนเทรดค่าเงิน และประกันเงินต้นที่รวมลงทุนร้อยละหนึ่งร้อย แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถจ่ายเงินปันผลคืนแก่ผู้ที่นำเงินไปลงทุนได้ ทำให้มีผู้เสียหายจากการลงทุนกับ Forex ทรี ดี เป็นจำนวนมาก สำหรับหัวหน้าขบวนการ Forex ทรี ดี คืออภิรักษ์โกฎธิ ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยมีประวัติ และประสบการณ์ในด้านการลงทุนมาก่อน โดยอภิรักษ์โกฎธินั้นถูกจับกุมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่เขาได้หลบหนีไปอยู่ประเทศสิงคโปร์และประเทศมาเลเซีย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดย ดี เอส ไอ และปปง.นั้นได้ยึดอายัดทรัพย์ อภิรักษ์โกฎธิไว้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ล่าสุดเพจ Drama Addict โพสต์ภาพของอภิรักษ์โกฎธิเมื่อ สิบสาม ปีก่อน สมัยเป็นผู้เสียหายจากการทำศัลยกรรมใบหน้า สิบเจ็ด ครั้ง โดยตอนนี้อภิรักษ์โกฎธินั้นยังอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นตามรูป ก่อนที่จะมาออกรายการบอกเล่า เก้าสิบ ที่มีมดดำคชาภา และหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรอยู่ณตอนนั้น ก่อนอภิรักษ์โกฎธิจะกลายมาเป็น ซี อี โอ ของ Forex ทรี ดี โดยทางเพจนั้นยังได้โพสต์แชทของหนุ่มกรรชัยระบุด้วยว่า ไปหาก่อน มีหน้ามดดำเคยบอกว่าพี่เคยเจอ สัมภาษณ์โจรก่อนใครเลยกู ผู้มาก่อนกาล นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่า เฮียหนุ่มส่งมา อันนี้ภาพสมัยอภิรักษ์ตะเวนออกรายการทีวี เรื่องศัลยกรรม สิบเจ็ด หน อะไรนี่แหละ ออกหลายรายการมาก เหมือนช่วงหนึ่งอยากดันตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ไม่สำเร็จ แล้วไปเปิดแชร์ลูกโซ่ ดึงดารานักแสดงมาลงเงินแทน